เอาพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งแน่นะคะกะคอมเมนต์ใต้คลิปมาแน่
งวดที่แล้ววิ่งอะไรนะเซียนใหม่
<laughs> นี่สองกับเก้าวิ่งเก้า
สองกับเก้าอ๋อมันหลุด
เก้าไปอยู่หน้าค่ะ
นะครับ ครับ ไม่ได้มาเนาะ
เก้า
เลขเก่าบน
ครับก็ไม่เป็นไร
เขาเราไม่ชอบอยู่หลังชอบอยู่หน้า
เลขก็มีเข้ามีหลุด
<laughs>
อ่ะติดตามรับชมเพื่อความบันเทิงพี่น้องใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
คุยมั่งพูดมั่ง
เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอ่ะต่อเลยค่ะต่อเลย
เอาเลยนะ
เอาเลยพี่ต้อยนี่เลขเด็ดตัวใดเนี่ยสิมาโซ่บัดนี้ เอามาโชว์ให้
<laughs>
เอฟซี
คำนวณได้ ตัวไหนมั่งครับวันนี้อ๋อ
อืม โอเคไหมโอเคไหม
ครับ
อธิบายให้
วิ่ง
เอฟ ซี ฟังหน่อยจ้ะพี่ต้อยจ้ะ
<laughs>
วิ่งอะไรนะครับวิ่งสองนะครับ
วิ่งสองกับศูนย์ค่ะ
วิ่งสองกับศูนย์
เลขตั้งศูนย์สองสี่ค่ะเลขตั้ง
วิ่งสองกับศูนย์
เขียนเลขตั้งก่อนก็ได้
ครับ
ศูนย์สูงหรือต่ำไปฮะพี่
อะไรนะครับไม่ไม่เป็นไร
พอดีไหม
ดีแล้วพอดีแล้ว
ไม่ไม่เป็นไร
พอดีไหม พี่จะเขียน
ได้
พอดีแล้วค่ะถ้าพี่ต้อย
วิ่งสอง
เท่านั้นก็พอดีแล้วค่ะ
กับศูนย์
สองศูนย์สองสี่
วิ่งสองเด่นสองรองศูนย์เด็กวิ่งเพิ่นน่ะ
ใช่ ใช่เลย
เด่นสองรองศูนย์แม่นบ่ค่ะพี่ต้อย
ใช่เขาแยกวงเลยนะอย่าไม่ต้อง <laughs> อย่าแยก
เอาก็เลขศูนย์ก็ยังมีไง
วิ่งสอง
ใช่ศูนย์ก็ยังมี
ครับ
ค่ะ
ห้ามันไม่ออกไปเชี่ยงไปทางอื่น
อ่า
โอเซียนใหม่ไม่ไม่ให้เยอะนะงวดนี้ไม่ให้เยอะ มีอะไรนะครับ
เจ็ดสอง
มีเจ็ดสอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เจ็ดสี่ค่ะ
เจ็ดสี่
ไม่ให้เยอะก็ดีแล้วเพราะว่าคนบางคนก็ทุนไม่เยอะนะพี่ต้อยเนาะ
บ่เยอะ
แม่นบ่
ไม่ต้องกลับหรอก
ขี่รถคันนั้นมาให้เบิ่งแหน่ก็บ่ขี่มาให้
ขี่รถคันไหน
ครับ เจ็ดสองศูนย์สอง
ใช่เลยเจ็ดสอง ศูนย์สอง
ค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่เจ็ดสี่เป็นตัวกันเหรอครับ
ค่ะเป็นตัวกันงวดที่แล้วมันก็ออกตัวกันเข้าตัวกัน <laughs> เยอะ
อ๋อ
ศูนย์สี่เจ็ดสี่
ลืมลืมบอกพี่ต้อยเอามาให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชมก็เลยบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ได้เอามานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเลขอันเก่าให้เบิ่งเดี๋ยวแอดจะไปแคปหน้าจอให้เบิ่งบางคนก็อยากเบิ่งว่าเอาอันเก่าให้ดูด้วยนะว่าซั่น
สองศูนย์สอง
สามตัวสองศูนย์สอง
ใช่ สองศูนย์สอง
เกี่ยวออกมาลูก
ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สี่
ใช่เลย ออกเลขลอตเตอรี่ซะศูนย์ศูนย์สี่
เอาคนที่ผ่านไปนะเขาอยู่บ้านหนูด้วยเมื่อกี้นี่นะ คนที่ผ่านไป
สอง
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
ใช่เลยค่ะ
ไปบ้านนาท่านได้นี่เนาะตรงไปบ้านนาท่านแม่นบ่
ก็ไปทางนี้มาทางนี้
อ๋อนั่นล่ะ
โอเคไหมคะ เรียบร้อยนะ
โอเคชุดเน้นมี เจ็ดสองกับศูนย์สองเหรอครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแอดมินสิลอกตัวเลขนะคะ แล้วก็เอาล่ะแคปหน้าจอ ให้พี่น้องได้
เจ็ดสองศูนย์สอง
ให้พี่น้องได้แคปหน้าจอแบบ
เลขสามตัว
พี่น้องเนาะนะคะ
เน้นตัวไหนครับสามตัว
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
เขาโทรมาเขาก็ไม่ลืมเจ๊ตังนะ
โอเค
เอาบ่เขาว่าจะได้พ่อ
เจ๊ตังมาถ่ายยังมาแล้ว
<laughs> คิดฮอดหนูอยู่ตัวนี้
<laughs>
คิดฮอดอยู่เด้
อืม
เอฟ ซี ก็คิดฮอดเจตังอยู่โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้จ้ะ
เขาก็จ้องคือกัน จ้องเบิ้งเจ๊ตังคือกัน
เขาก็ถึงสิพ่อสิเว้าเนาะเขาก็ท่าเบิ่งคือเก่า
เออ เขาถาถาเบิ้งเฮาคือเก่า
ก็ดีอยู่พ่อบ่ได้ให้เลขหลายค่ะพ่อก็น่าติดตาม
เออมันเลขหน่อยคู
แม่น
อืม
แบบว่าเอ่ออาจจะเข้าหรือบ่เข้าเขาก็ว่าบ่เสียใจนะให้มาตามเขาบอกให้มาตามเด้นี่ นะคะ บอกให้มาตามแต่เมื่อวานนี้เนาะ
เขาจ้อง
ย้านบ่เจอพ่อ
เฮาคือกันเนาะ
ค่ะ
เขาก็ถ่าคือกัน
ค่ะพี่น้องเมื่อกี้พ่อคุยนำนะคะว่า เอฟ ซี เพิ่นให้มาตามแอดก็เลยมาตามทั้งคุณพ่อแล้วก็เอ่อเซียนใหม่ชัยภูมินะคะท่านผู้ชมค่ะ ทายตัวเลขอันบุญธรรมกำลังเขียนให้ เอฟ ซี เขียนแล้วสก่อนเราจังสิอันนั้นให้อีกเทื่อนึง เนาะ วันนี้เป็นยังไงบ้างพี่ต้อย ใจบ่
<laughs> ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ค่ะไม่
มั่นใจขนาดไหนครับ เกินร้อยไหมงวดนี้
<laughs> ไม่เกินแล้ว
เจ้าของสูตรมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องค่ะ
ยังตอบไม่ตอบมาไปตอบไหมค่ะ เอาไว้
เจ้าของสูตรว่าตอบบ่ได้
<laughs> ตอบไม่ได้
เข้าก็คือเข้าไม่เข้าคือไม่เข้าสิบอก เอาแบบนี้เลยแม่นบ่เอาโอเคบ่เป็นหยัง
<laughs>
พี่น้องต้องเข้าใจเด้อค่ะเลขก็มันก็อยากให้เขาคู่คนหั่นล่ะ
มันไม่มี มีให้เข้าทุกคน
แต่ว่าบางทีเข้าไม่เข้าก็
<clears throat> มันก็มีหลุดมั่งไม่หลุดมั่งเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง
ค่ะพี่เนาะ คือว่าให้ เอฟ ซี เข้าใจกัน
ใช่
เนาะพี่ต้อยเนาะ
ค่ะ
ที่เอ็ดให้เบิ่งนี่ก็โอ้ยขอบคุณหลายๆแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
มันเราไม่ได้ทำแบบ ไปนั่นไปนั่นไปใช่ไหมแบบเราแบบมี พอได้แล้วเราก็ไม่ต้องไปเขียนไปจดไปนั่นอีกนะ
เป็นสูตรของตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้พอได้ถ้ามันออกนี่แล้วก็ เราก็มีสูตรเราก็เขียนเราก็
ค่ะ อืมนะคะท่านผู้ชม
คิดเองทำเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นสูตรเฉพาะ
ไม่ได้ลอกเลียนใคร <laughs>
พี่น้องให้กำลังใจเอ่อพี่ต้อยในเด้อค่ะพี่ต้อยคิดเองได้สูตรนี่ เอ่อเข้าหรือไม่เข้ายังไงก็เข้ามาดูพี่น้องเป็นแนวทางไว้เนาะพี่ต้อยเนาะ
ค่ะ แล้วแต่
เข้ามาดูเป็นแนวทางไว้นะคะ ถูกผิดยังไงก็อย่าว่ากันนะคะ
เมื่อก่อนเลขวิ่งเซียนใหม่ไม่ค่อยหลุดเนาะ ตอนนี้
เดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนค่ะ ใจเย็นๆ
ใจเย็น
นะได้ของดี
ๆ อยากได้ของ
มั่นใจไหมเลขวิ่งงวดนี้ มั่นใจไหม
<laughs> นี่สองกับศูนย์นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
สองกับศูนย์
มีสองกับศูนย์
ศูนย์บนศูนย์ล่างสองบนสองล่างแล้วก็ซื้อไปถ้าคนแบบเขามีเงินทุนหลายซื้อทั้งบนซื้อทั้งล่างมันอาจจะมาทั้งสองตัว
ครับ ครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเลขพี่ต้อย
ค่ะ
สามตัวมีสองศูนย์สองนะคะ สามตัวมีสองศูนย์สองนะคะ แล้วก็สองเจ็ดสี่ ศูนย์ศูนย์สี่ สองเจ็ดสอง เนาะ
ใช่
เน้นเน้นสองศูนย์สองกับสองเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ เอ่อสองตัวนี่เจ็ดสองกับศูนย์สองเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้เลขน้อยมากเลย
ตัวชอบเราก็ชอบตัวนี้แหละ
ฮะ
ชอบตัวไหนมากที่
ชอบ เนี่ยสองเจ็ดสองเนี่ย
อ๋อชอบสองเจ็ดสอง
อ๋อชอบชอบมากที่สุดคือสองเจ็ดสองบ่พี่ต้อย
ใช่ค่ะ
อืมนะคะ
สองตัวเหรอครับ ชอบตัวไหนที่
ก็มันแบบนี้มันจะมานี่มานี่มาเนี่ย
เจ็ดสองกับศูนย์สองนี่บ่พี่
ใช่ค่ะเจ็ดสองศูนย์สองเนี่ย
อืม เป็นแนวทางหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก ให้ดูหลายๆสำนักที่
ใช่เลยค่ะ
ใช่แอดมินก็ไปถ่ายหลายๆสำนักเนาะ
ใช่
ให้เอฟซีได้เบิ่ง
ของเซียนใหม่ก็ติดศูนย์เหมือนกันเนาะศูนย์มาเยอะเหมือนกัน
ใช่
โอ้งวดนี้ศูนย์มาแรง
ศูนย์สอง
ครับ
งวดนี้ศูนย์มาแรง
เห็นป่ะเนี่ย
ครับ
แล้วก็สองสองตัว
มีสองตัวเหรอ
ศูนย์สองตัวแล้วสองสองตัว
อ๋อศูนย์ชนกันสองก็ชนกัน
อ๋อ
ใช่ <coughs>
แมนนะคะจะเลยเอาสองกับศูนย์เป็นเลขเด่นเลย
<laughs>
แม่นบ่พี่
ใช่
นะคะ
เพราะละเพราะว่าเลข
อ่า
เลขสามตัวกับสองเจ็ดสองเนี่ย
มาชนกัน
อื
<laughs> เราชอบแล้วเนี่ย
ม
นะขอให้ตัวเลขของเซียนใหม่เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อ
โอ้ งวดนี้คือเป็นตะเขาแท้พี่ต้อย
นะ
เป็นตะเขาสามตัวแท้งวด
ใช่ไหม
แม่นบ่
<laughs>
มีความรู้สึกได้ว่ามักเลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะ
พี่อ่ะ
อ๋อเลขเจ็ด
พี่ก็ชอบ
เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสองนี่นะจ้าเลยล่ะ
อืม
ค่ะ หนูคิดว่านะ หนูคิดว่าเปอร์เซ็นต์เข้าเนี่ยจะมีนะหน่อยดูนี่ เพราะว่าเลขมันมันมันไม่ใช่เลขมันชนกันเยอะไง
เอาไว้ลุ้นยำนะ เลขมันตรงกัน
เออเลขมันตรงกันกันหลายที่อะค่ะ
ใช่แหละ ใช่มันก็
ใช่ใช่ใช่
มันจะมาแนวเดียวกันแถว
เอาละพี่น้อง
เราไม่รู้เลย
พี่น้องเบิ้งหลายๆสำนักนะคะ เพราะว่าพี่ต้อยเพิ่นเป็นคนที่แบบคิดสูตรเองทำเองไม่ได้ดูไม่ได้ลอกใคร แต่ว่าพี่ต้อยก็ให้ท่านผู้ชมดูทุกงวดนะคะ ถูกผิดยังไงก็อย่าว่ากันให้เป็นแนวทาง หวยรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า อย่าบอกเด้อว่าออกคือเก่า
โอ้ยยอมเด้อ
<laughs> น้องพ่อน้อง
<laughs> มันเป็นแบบนั้น
อย่าบอกเด้อว่าออกคือเก่า
สูตรมาแต่ไสก็บ่เข้าซะเลขออก
แม่นบ่พ่อ
เออพ่อมั่นใจเลยพ่อประกันเลยบ่เข้า
<laughs>
คนทั้งประเทศงงเลย
งงเลยให้ปล่อยออกปกติเลย
อืม อืม
อืม
เราก็ได้ออกแล้วไม่ใช่เนี่ย
ฮะ
เขาให้เวลาระยะ
ไว้เขาตั้งเขาคือเก่าแล้ว
กี่ปี สี่ปีหรือแปดปีเขาจะตั้งใหม่แล้วไม่ใช่เนี่ยพี่
อีกเท่าไหร่ล่ะอีกเท่าไหร่ล่ะหกแปดหก
พี่น้องขันเว้านายกผู้ขากะเมื่อยพี่น้องอ่ะขอจบคลิปเท่านี้ซะก่อน
<laughs>
<laughs> โอ้ยน้ำท่านนายกดิอ่ะจังไดก็ให้โชคให้หมานเป็นกำลังใจให้แฟนคลับเอฟ
โชคโชคโช
ซี
คทุกคนค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะค
ศูนย์มาแน่นอนงอนวันนี้เนาะ
ศูนย์มาแน่นอน
ะ
สำนัก
งวดนี้
ค่ะศูนย์มาแน่นอนค่ะพี่น้อง
ใดก็มีแต่ศูนย์
มัน
ค่ะ